ครับผมสวัสดีครับพบกับชิปเปิดเปื่อยนะครับผมปัญญาท่นมาอีกแล้วรออีกแล้ว เสื้อยังพ่อ เลาะตลาดครับ จะหาซื้อยังพ่อ จะเอายัง ฮะ หาขนมกินเดี๋ยวหาซื้อบักพริกกัน พริกผงกัน นี่ครับตลาด ครับผมมาหาเลาะตลาด ซื้อแตะผัก พริก ครับผมนี่ดูตัดเลาะตลาดน้ำบานนะครับผมนี่ครับผักที่เขามาขายตามตลาดนัดนะ นี่ผักผลไม้ ผลไม้ เอ๊ะผมมีอะไรกินมั้งหิวเลยเนี่ย
ทำไมเนี่ย
พญาท่อนหายไปใส่น้ำบานเลยนะ นี่ก็จะเป็นบริเวณตลาดนัดนะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับผม ตลาดหนองแสง เมื่อกี้ไปพาพ่อไปตลาดคุมภาวาทีนี้มาที่ตลาดหนองแสง <laughs> ไปซื้อน้ำอัดลมมากินเนี่ยนะพญาทนเอ้ย ยังเหรอ <laughs> แล้วยังเหรอเล่นซื้อน้ำอัดลม วันนี้ รอบแรก 6,000 รอบสอง หมื่นกว่า รอบสามอีก 20,000 ร้านนี้เบิด 40,000แล้วสงสัยร้านนี้จะได้เบิดเป็นแสนพุ่นล่ะ เพราะว่ายังอันพวกเจ้ามีซี่แพ็คบ่ครับ ซี่แพ็คไหม โอ้ แต่ว่าสิซื้อสร้างอิฐบล็อกมาอีกอยู่ดอกแต่ว่าให้ขึ้นเสาก่อน <laughs> สิสร้างอิฐบล็อกมาอยู่ดอก อีกเป็นพันก้อนพุ่นล่ะอิฐบล็อกกับปูน
อิฐบล็อกประมาณอีกประมาณ700
ครับ
โอ้ถ้าพันเสาเก้าต้นนี่
โอ้
หกต้นเนี่ยแค่700 800
นี่ครับ เชียวันนี้หมด 18,000 ได้จะเบิ่งราคาด้วยก่อน นี่ราคารวม
2 คูณ 1ครบ
อันนี้จะเป็นโครงสร้างของอีกหลังหนึ่งนะครับผมอันนี้หลังนี้คือโครงสร้างหลังนี้ก็ น่าจะครบแล้วนะครับผม อุ้ย เหลืออีกหลังหนึ่ง ถ้ากันไปเลาะไปหาสร้างของมากนี่แหละ นะครับ
2 คูณ 1ครบ1 คูณ 1 10 เส้นครบ
อันนี้15 เซน
3 คูณ 1 ครึ่ง 3 คูณ 1 3 คูณ 1 ครึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 11 12 โอเคว่ากัดข้างล่างมันพอดี
อืม
ตอนที่ยิ่งตอนที่ไปยิ่งน็อตทางฟุตยาแนวเขาต้องห้องข้างล่างมันแข็งก่อน
อืม
ตอนนั้นจะขึ้นแบนยิ่งแผ่นนะยิ่งขึ้นนะ
อืม
ก็ไปยาแนวยาขึ้น
อืม
เขาต้องห้องเตาข้างล่างมันนั่น
ต้องไปขึ้นคือเจ้าแอมฟ้าแล้วเราต้องขึ้นไปเบิ่งก่อนว่ามันโยกหลายปานใดนะ ที่ผมตอนแรกผมกะว่าจะมากากบาทให้นี่ กากบาทค้ำเสาค้ำเสาค้ำเสาไว้
มันมีเพชรอยู่
อืม
เพชรไอ้
นี่เดี๋ยวนี่เสาช่องนี่เอาแค่ห้องเดียวนี่ ตีกากบาทเลย บ่โยก
5 เส้นครบ
เล็กเล็กอันนั่นเด้สามหุ่นข่อยเด้10 เซน ยกมาทำไมแล้วก็สีกระเบื้อง เออ
ทำหุ่นเบา
เออสามหุ่นเบา เอามันตีเนี่ยผมว่าสิมาเทคาดเนี่ยนะ
ออกมาน้ำบน
ฮะ
ออกแล้วเรา
ลืม <laughs> ข่อยลืมปอก เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปซื้ออันเชื่อเอ้ยบ่ได้ซื้อไว้สั่งเขาเจ้าอยู่
เอาปอก
ลูกกิ่งกับแม่นเด้อ
เอาปอก10 คูณ 15เอาปอก10 คูณ 15
เมื่ออีกเงื่อนหลังหนึ่ง
ว่ามันไหนเขาห้องหนักคือมันสิเทอ้อม เทอ้อมเก่าปอกไอ้10 คูณ 15เลย
พี่เปิดไอ้ผ้าใบนั้นออก ไอ้เปิดผ้าใบเอาไอ้มันเอาว่างไว้นะ กันห้ามกันฝน อีกสอบหนึ่งเด้ อีกสอบหนึ่ง ฮะ สองสอบมันบ่ มา สองสอบเด้อสอบเดียวไหน สองสอบเด้ออย่าแนวคอยอ่ะ
ปูนเก้า
ปูนกาวเออปูนกาวอะปูนกาวคอยนี่มันสองสอบดิ ปูนเอ้า ก็เอาถุงเดียว หาตารางเมตรแหมตารางเมตรหนึ่งเพิ่นบอกว่าอัน
สี่ตารางเมตร
3 ตารางเมตร
สอบเดียว
คอยบอกว่า3 ตารางเมตรอันเพิ่นบอกว่าได้สองสอบ เพิ่นคือลองสอบเดียว
ตามเงินนี่แหละตามราคา
แต่ว่ายังเอาปูนดาวปูนบัว
พออยู่หันดีเครื่องสอบอยู่ อยู่งั้นมีอีกเครื่องสอบอยู่ เพิ่นขึ้นอันคุยกับข่อยสองสอบอย่างดี <laughs>
นั่นก็ต้อง
บอมีอีกเครื่องนึงอยู่หันอยู่เฮือน
เทพื้นใน
ห้องคืออันผมเอามาหาตารางเมตรอ่ะ ผมเอามาปูข้างหน้าพร้อม ข้างหน้าห้องน้ำกระเบื้องหัน
ข้าวเก่าเนี่ยเขาต้อง คัดหนาปูนแบบ ให้มันเสมอเพียงกันไปแล้ว
เออต้องจะต้องปรับหน้าปูนมันต้องปรับหน้าปูนแล้วค่อยเทปูนกาวอันนอนก้อนได้ไอ้ เออมันต้องปรับหน้าปูนก่อน
เดี๋ยวนี้ปูได้นี่บางหากระสอบของพ่อ
เออ เจ้าต้องเอาปูนธรรมดาเออต้องเอาปูนธรรมดาปรับระดับก่อน แล้วก็เทปูนกาว เอาไล่นี่เด้มักไล่นี่ หยาบหยาบจังหน่อย
หยาบบ่ล่ะ
หยาบ
เนี่ยมันบ่ได้
ไว้เอามือคุยลุยกันมือ
ผู้เฒ่าย่างเขาแล้วว่าเจ็บ
นี่กระเบื้อง
เบรก
กระเบื้องปูห้องน้ำนะครับ
อย่างสั่งเหล็กมาเทคาดบ่ปอก
ข่อยลืมแหมพวกเจ้าก็บ่บอกข่อยเนาะปอกก็บ่บอก
ตาดักเอาไว้ว่างๆ เชื่อมเหล็กขึ้นแล้วกัน
<laughs> ข่อยก็ลืมข้าว โอ้ปอกลืมซื้อปอก ฮะ ก็มาเที่ยวเดียวกันนี่ล่ะ อย่าแนวเดี๋ยวอยู่ในถุงคุณ อย่าแนวไอ้ อย่าแนวอันห้องน้ำมาซื้อ
ลูกชิ้นก็คือของน้ำ
แล้วสีข่อยลาบานนี่สีสองถัง สีกันรั่วกันซึม ถังละอันเท่าไหร่น่ะถังละ1,600คนนี้ฮะ <laughs> ถังละพันโอ้ยถังละ1,900นี่สีสองอันนี่ สีเจ้าท่านได้อยู่สองถังเจ้าสีมัน นี่อย่างถังละ1,900ผมได้สีกันเสื้อก็เลือกกันซึมซึ่งดาดฟ้าคอยนี่เจ้าคือมาติก <laughs> เด้นี่สีกันรั่วกันซึม สีปูน อันนี้สีปูนกันรั่วกันซึม ใส่ยาแนวก่อน
แต่ไฟลงได้โยนะไม่คนทำไม่ชื่น
เอาเจ้าก็ถอยเขานี่ก็ได้นี่นะถอยเขานี่กลับรถดิ โอ้ ครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วไปเมื่อบ้านบ๊ายบายครับ <laughs>